สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะอยู่กับรายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะพบกันอังคารพุธพฤหัสนะคะท่านผู้ชมโทรเข้ามาปรึกษาปัญหากฎหมายได้เหมือนเดิมเลยนะคะที่เบอร์โทรศัพท์ 023383837-9 ค่ะวันนี้เราอยู่กับอาจารย์วิรศักดิ์อนุสนธิวงศ์นะคะผู้อำนวยการศูนย์ให้คำปรึกษาธุรกิจแล้วก็กฎหมายของมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนะคะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณปุ้ยครับสวัสดีครับ
นะคะ ท่านผู้ชมสามารถโทรเข้ามาพูดคุยกับอาจารย์ได้นะคะปรึกษาได้ตั้งแต่ต้นชั่วโมงเลยจะได้มีเวลาปรึกษากันนานๆนะคะ
ครับ ครับ เวลา เดี๋ยวนี้เวลาเดินเร็วฮะเวลาเดินเร็ว
นะคะใช่เพราะว่าท่านผู้ชมโทรเข้ามาค่อนข้างเยอะด้วยนะคะแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมโทรเข้ามาแล้วเวลาเราไม่พอเวลาเราน้อยนะคะเราก็สามารถที่จะโทรกลับได้นะคะวันนี้
นะครับ ครับ ครับ ครับ
รวมถึงพรุ่งนี้ด้วยนะคะโทรเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะคะวันนี้เรื่องที่เราจะพูดคุยกันเป็นเรื่องของการเช่าช่วงเช่าสมมติว่าเรามีอาคารอยู่อันนึง
ครับ ครับคุณปุ้ย
เราปล่อยให้คนอื่นเนี่ยเช่าเหมือนกรณีเรื่องของจตุจักร
ครับ ครับ
แต่จตุจักรเนี่ยอาจจะมีการสลับซับซ้อนเพราะว่าถ้าสมมติว่าดิฉันเนี่ยมีอาคารพาณิชย์สักหนึ่งหลังดิฉันก็เปิดให้เช่าตามปกติก็คือเช่าช่วงกันไปแต่ว่าถ้าเป็นของจตุจักรเองมันมีการเช่ากันไปหลายๆทอดนี่สินะคะอย่างรถไฟฟ้าเองเนี่ยการรถไฟแห่งประเทศไทยเองเนี่ยเขาก็มีการเปิดนะคะเพื่อให้มาเช่าที่กันที่สวนจตุจักรเนี่ยเพื่อขายของแต่ปรากฏว่าไอ้คนที่มาเช่าต่ออีกทีจากการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยไปปล่อยต่ออีก
ครับ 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 ครับคุณปุ้ยฮะ ครับ ครับ
นะคะพอเวลาหมดสัญญาเนี่ยเอกชนไปทำสัญญาอีกอย่างหนึ่งการไฟฟ้าแห่งประเทศไทยไปทำสัญญาอีกอย่างหนึ่งและตอนนี้จะรับผิดชอบยังไงคะเวลาที่มีการเช่าช่วงกันไปแบบนี้
ครับ ไปหลายๆทอดครับผมเรียนอย่างนี้ฮะไอ้สัญญาจะมีคือสัญญาเช่ากับสัญญาเช่าช่วง
ใช่นะคะ
สัญญาเช่าเป็นสัญญาที่ผู้เช่ากับผู้ให้เช่าเช่ากัน ส่วนสัญญาเช่าช่วงหมายว่าผู้เช่าเอาสัญญาเอาตัวทรัพย์สินนั้นเนี่ยไปให้เช่าต่ออีกทอดหนึ่ง
ค่ะ
เราเรียกว่าเช่าช่วงอย่างที่เกิดขึ้นประจำฮะไม่ว่าเคสจตุจักรเคสของการรถไฟต่างๆที่เกิดขึ้นคือ การรถไฟเนี่ย ให้บุคคลหนึ่งไม่ว่าเป็นบุคคลหรือนิติบุคคลจะเช่า แล้วพวกบุคคลนิติบุคคลเนี่ยก็ไปให้เช่าช่วงต่อ
ค่ะ
สังเกตไหมที่จตุจักรปัจจุบันเนี่ย นะครับค่าเช่าเดือนหนึ่ง 4-5 หมื่นบาทนะ
ใช่แพงมาก
แพงมากเพราะผมเห็นมีพรรคพวกกันที่เข้าไปเช่าเปิดร้านขายในจตุจักรมีเวลาแค่8
ค่ะ
วันต่อ1 เดือน เดือนหนึ่ง 4-5 หมื่นบาท
คือเขาไม่ได้เปิดขายวันธรรมดาไงเปิดขายเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เขายังสู้ค่าเช่า 4-5 หมื่นบาทคิดดูคุณปุ้ยคิดดู
ใช่สิคนเดินค่อนข้างเยอะนะคะอาจารย์
นะฮะ แล้วถามว่าการรถไฟได้ 4-5 หมื่นบาทนั้นไม่ใช่การรถไฟก็ได้ประมาณ 4-5 พันบาท ก็มีการเช่าแล้วคือเพื่อเก็งกำไร
เพิ่มราคาไปเรื่อยๆเหมือนคนที่ให้เช่าเนี่ยเป็นพ่อค้าคนกลางเอาไปส่งต่อคนอื่นก็เอาไปส่งต่อตอนไปเรื่อยๆจาก 7 จาก
เพิ่มราคาไปเรื่อยๆถูกต้องครับส่งต่อ ถูกต้องครับ
4-5 พันก็เป็น 4-5 หมื่น
ครับ
นะคะ
ครับนั่นคือประเด็นปัญหาต่อมาคือการรถไฟเนี่ยเขามีความจำเป็นที่ต้องใช้ที่ตรงนั้น คราวนี้คำถามถามต่อไปว่าเอ๊ะถ้าในกรณีการรถไฟมีความจำเป็นที่ต้องเช่าที่ตรงนั้นเนี่ยแล้วผู้เช่าเอาไปให้เช่าช่วงต่อการรถไฟจะต้องเข้าไปผูกมัด กับผู้เช่าช่วงด้วยไหมนะครับในความเห็นส่วนตัวผมเรียนอย่างนี้เลยว่าการรถไฟเขาไม่เข้าไปผูกพันเพราะการรถไฟเขาไม่ได้มีนิติสัมพันธ์หรือมีส่วนเกี่ยวข้องอะไร
เขาไม่ได้ลงเซ็นสัญญาเช่ากันนะคะ
ครับ ถูกต้องครับเพราะเขาให้เฉพาะผู้ให้เช่าผมต้องนำเรียนอย่างนี้ฮะบางทีต้องดูให้ดีคนที่จะไปเช่าช่วงต่อหรือเช่ากับคนที่ไม่เจ้าของที่ดินเนี่ย
อืม
อันดับแรกเช็คก่อนเลยครับว่าเวลาท่านจะไปทำสัญญาเช่าใครเช็คว่าคนให้เช่าเป็นเจ้าของอสังหานั้นไหมเป็นเจ้าของทรัพย์นั้นไหม
อืม ค่ะ
ถ้าไม่ใช่เขามีสิทธิ์อะไรให้เช่ามันเคยเกิดคดีปัญหาเกิดขึ้นครับ คน ให้เช่าเนี่ยเป็นคนที่เป็นผู้เช่าจากเจ้าของทรัพย์มาคนอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
และในสัญญาเช่าเดิมเนี่ยระบุไว้เลยว่าไม่ให้เช่าช่วง
อืม
ไปแอบเช่าช่วงกัน
ค่ะนะคะ
แล้วต่อมาตัวผู้ให้เช่าเนี่ย รู้เจ้าของที่เขารู้
อืม
เจ้าของที่จึงบอกเลิกสัญญาเช่า
อืม
พอบอกเลิกสัญญาเช่าถามว่าผู้เช่าช่วงได้รับผลกระทบไหม
ค่ะ
ชัวร์ 100% ถามว่าทำไมครับเพราะในขนาดคนที่ให้คุณเช่าเนี่ยเขายังถูกบอกเลิกสัญญาแปลว่าสัญญาระหว่างคุณกับ
ใช่
ผู้ให้เช่าหรือเจ้าของทรัพย์คุณไม่มีอยู่แล้ว
อืม
คุณก็ต้องไปนั่งไล่เบี้ยเอากับผู้เช่าช่วงกับผู้ให้เช่าของคุณอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ อืม
หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าในกรณีเนี่ยเวลาเราจะเช่าที่จากใครเช็คให้ดีเลยนะครับว่าเขาเป็นเจ้าของหรือเปล่า
ค่ะ อืม
ถ้าเขาไม่ใช่เจ้าของเขามีสิทธิ์อะไร
ค่ะ
ขอดูสัญญาเช่าเดิมเขาก่อนว่าเขาให้เช่าช่วงหรือไม่เพราะสัญญาเช่าโดยปกติเนี่ย 80% เขาจะเขียนไว้เลยครับว่าห้ามเช่าช่วง
อืม
ถ้าผมยังสงสัยเพราะผมยังไม่เคยเห็นตัวสัญญาของการรถไฟเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาอนุญาตให้เช่าช่วงหรือไม่
ค่ะ อืม
การที่ผู้เช่าในจตุจักรปัจจุบันเนี่ยจะไปอ้างว่าสัญญาเดิมเนี่ยมันมีถึงปี 56 สิ้นปี
สิ้น สิ้นปี 56
56 ยังเหลือเวลาการที่การรถไฟเขาจะมาใช้ที่ก่อนอันนี้ผมพูดแบบกลางๆนะฮะเพราะเรายังไม่เห็นในตัวหาของสัญญาเนี่ย
ค่ะ
ผมไม่แน่ใจว่าในสัญญานั้นเขาอนุญาตให้เช่าช่วงไหม
อืม
ถ้าสมมติเขาอนุญาตให้เช่าช่วงคำถามถามต่อไปว่าคุณก็จะไปไล่เบี้ยอะไรกับการรถไฟไม่ได้คุณก็ต้องไปดำเนินการกับคนที่ให้คุณเช่า
อืมนะคะ
ถูกไหมครับว่าเขาผิดสัญญาคุณ
อืม
การรถไฟเขาไม่เคยมาทำสัญญาคุณดังนั้นคุณกับการรถไฟไม่ได้มีความผูกพันหรือไม่มีนิติสัมพันธ์ใดๆเลย
ค่ะถึงแม้ว่าจะไปฟ้องร้องการรถไฟก็ทำไม่ได้
ศาลยกฟ้องอยู่แล้วครับทำ
เพราะว่าเราไม่ได้ไปเช่ากับทางการรถไฟโดยตรง
ครับผมเรียนงี้ทำได้ครับ
อืม
ถ้าเกิดไปเจอนักกฎหมายบางท่านยุให้ทำเนี่ยเขาทำได้แต่ศาลยกฟ้องครับ
ค่ะ อืมเสียเงินฟรีๆไปเลย
เพราะว่า เสียเงินทั้งค่าทนายเสียทั้งค่าธรรมเนียมศาลเพราะประเด็นที่เขาต้องสู้กับท่านมาการรถไฟสู้มาแน่นอนครับหนึ่งคุณไม่มีนิติสัมพันธ์กับเขา
ค่ะอืม
เพราะคุณไม่คู่สัญญากับเขา
ค่ะ
คนที่คุณจะฟ้องได้คือคนที่ให้คุณเช่า
อืม
ผมเชื่ออย่างหนึ่งครับว่าฝ่ายกฎหมายของการรถไฟเขาต้องดูแล้วเขาถึงจะมาบอกเลิกสัญญา
ค่ะ
กับผู้เช่า
อืมอืม
คนแรก
อืมแล้วผู้เช่าคนแรกก็ไม่ได้ไปบอกผู้เช่าช่วงต่อๆไป
เนี่ย ไม่ได้บอกเช่าช่วง แล้วเท่าที่ผม ลงไปสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้นนะครับคือ
ค่ะ
มีการเช่ากัน 4-5 ทอด
อืมกินส่วนต่างกันไปเรื่อย
กินส่วนต่าง 4-5 ทอดคนแรกก็ได้ไป 3,000 5,000 10,000 20,000 ก็ไล่ไปจนถึงคนสุดท้ายบางทีคนที่5คนที่6
ๆอืมไม่รู้เลยนะคนที่เช่าเป็นคน
ไม่รู้เรื่องเลย แล้ว
ที่5ที่6
ต้องเสียค่าแป๊ะเจี๊ยะค่าอะไรด้วยนะครับคุณปุ้ยดังนั้นคือผมอยากเรียนอย่างนี้ว่า
อืมนะคะ
กลับไปคุยกับคน ให้เช่าคุณมาก่อนว่า
ค่ะ
คุณจะขอเงินในส่วนเงินประกันหรือค่าเสียหายอะไรต่างๆเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนคุยตรงนี้ก่อนเพราะเกิดคุณไปดิ่งไปหาตัวการรถไฟการรถไฟเขา
อืม ค่ะ
คงไม่สามารถจะหยิบเงินหรือควักเงินอะไรมาให้คุณได้เพราะมันเป็นเรื่องของหน่วยงานของรัฐเขาจะไปทำอะไรที่ผิดกฎระเบียบก็น่าจะมีปัญหาแต่สิ่งที่ดูเหมือนกับว่าก็อาจจะมีการใช้มวลชนกันอะไรกันอันนี้ก็ต้องไปว่ากันอีกรูปแบบหนึ่ง
ค่ะ อืมนะคะแล้วถ้าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยรู้แล้วว่ามันเป็นกรณีอย่างที่อาจารย์อธิบายเมื่อสักครู่นะคะสิ่งที่พ่อค้าแม่ค้าจะทำได้สามารถฟ้องร้องคนที่เราไปเช่าช่วงเขาต่ออีกทีหนึ่งได้หรือเปล่า
นะครับ ครับ ได้ครับได้ครับต้องไปดูสัญญาแต่คือโดยหลักแล้วเนี่ย
อืม
คนเช่าคนสุดท้ายสามารถไปฟ้องผู้ให้เช่า
อืม
ที่ไปทำการเช่าช่วงกับพ่อค้าแม่ค้าได้
ค่ะ อืม อืมนะคะ
แต่ปัญหาเขาจะอยู่ในสถานะเพียงพอที่ชดใช้ค่าเสียหายหรือไม่นั้นอันนั้นก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งแต่ฟ้องก็ฟ้องได้แต่เราจะไปฟ้องการรถไฟผมแนะนำเงี้ย
อืม
ค่อนข้างจะลำบากแล้วโอกาสที่ศาลจะยกฟ้องสูงจะเสียเงินฟรี อันดับแรกกลับไปหาคนให้เช่าดีกว่าฮะ
อืม ค่ะไปเรียกร้องค่าเสียหายเอากับเขา
ถูกต้องครับ
ว่ามีการเลิกสัญญาก่อนที่เราจะทำสัญญาไป
ถูกต้องครับ
นะคะนะ
แล้วผมขออนุญาตแนะนำอีกวิธีการหนึ่งก็คือ ในขณะนี้ถ้าต้อง มีการรวมตัวกันของอันนี้ไม่ใช่แนะนำให้ไปประท้วงนะฮะก็ต้องมีการรวมตัวแล้วก็หาผู้แทน ของคน เช่าอยู่ในจตุจักรเนี่ย
อืม
แล้วทำหนังสือไปร้องเรียนนะครับกับผู้ว่าการรถไฟตอนนี้ผมไม่แน่ใจคุณประภัสจงสงวนบ้างครับที่เป็นผู้ว่าการรถไฟ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็ไปร้องขอความเป็นธรรมนะครับว่าขณะนี้จะใช้ที่แล้วหรือยังตรงนี้เป็นเรื่องของการบริหารการ management แล้วครับ
ใช่
ถ้ามีความจำเป็นจะต้องใช้พื้นที่ตรงไหนเราก็ต้องเห็นแก่ส่วนรวมนะครับผมเรียนถึงพ่อแม่พี่น้องที่ขายของในจตุจักรโซนไหนที่ต้องใช้เราก็ต้องยอมออก
ค่ะ
แต่โซนไหนยังไม่ใช้ขอความกรุณา กับท่านผู้ว่าการรถไฟท่านประภัสและผู้บริหารของการรถไฟว่าขอเวลาได้ไหมอีก1 เดือน2เดือน3เดือนก็เป็นโอกาสให้คนที่เขาต้องทำมาหากินเนี่ยได้มีรายได้อีกในช่วงระยะเวลาหนึ่ง
อืม ค่ะ ใช่นะคะแล้วสิ่งที่เขาจะทำเนี่ยเขาเห็นบอกว่าจะนำไปก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีแดงด้วย
ครับ
นะคะเรื่องแบบนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว
หนึ่งเรื่องไม่ได้แต่อย่างน้อยๆก็ยังสามารถ
อืม
ในเรื่องของระยะเวลา
อืม
คือ คุณต้องรวมตัวกันหาผู้แทนอย่าไปเป็นแบบชุมนุมประท้วงคุณอย่าไปใช้ผมต้องนำเรียนอย่างเงี้ยอย่าไปใช้มวลชนเพราะจะกลายตอนนี้จะกลายเป็นนิสัยของคนไทยไปแล้ว
ค่ะ อืมใช้มวลชนกดดัน
คือใช้ระบบมวลชนกดดัน
นะคะ
คือผมอยากกราบเรียนท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมตรงนี้ครับว่า มันเป็นการแสดงประชาธิปไตยไหมเป็นอย่างหนึ่งแต่มันก็ทำให้ไม่แน่ใจว่าจะกระทบภาพลักษณ์
อืม
ในมุมมองท่านต้องเข้าใจปัจจุบันโลกเล็กลงนะฮะ
ค่ะ
globalization
อืม
แล้วต่างชาติเตรียมตัวที่จะมาลงทุนใน
ในประเทศไทย
ในประเทศไทยหลังปี
อืม
2558 คือเราเป็น
ค่ะ
AEC เข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ถ้าเราไปใช้วิธีการมวลชนมากๆ ท่านลองมองภาพครับ เราจะเป็นศูนย์กลางทางด้านการค้าการลงทุนการขนส่ง เขามองว่าประเทศเรา เป็นประเทศแห่งการก่อม็อบ เป็นประเทศแห่งการประท้วงเรียกร้อง
ค่ะ อืม
นักลงทุนถอยนะฮะ พอนักลงทุนถอย รายได้เข้าประเทศก็น้อยลง มันก็กระทบกับประเทศไทยอยู่ดี
ค่ะ
นั่นคือผมอยากฝากนี่เป็นเพียงแค่มุมมองนะครับ คือในมุมมองของผมคือผม